วันนี้เราครับ เรามา
โอ้ยมา
จะไปแข่งที่หนองคายนะครับ ตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้วครับ ออกกำลังเดินทางครับนี่ครับ ลูกพ่อใหญ่หมีครับ
ไม่สันครับ
เอา
ติ้วเลยไอ้บ้า
เดินทาง ไปถึงขอนแก่นนะครับ
ลงขายบัตรดีนี่ เห็นไหมน้อยจัง
ออกเดินทางมาแล้วครับครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
เครื่องกระดาษยกล้อ
จะเดินทางไปหนองคายครับ
ไอ้ตัววะ ไอ้ตัว วะ ไอ้ตัว โอ้โห
ก็อย่าลืมส่งแรงใจแรงใจผมด้วยนะครับ ไปแล้ว